เอาเฮ้ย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 โคตรจ้าว้าว ใครอยากได้สกินฟรี Ultimate ดูคลิปนี้ด่วนประกาศจาก GM ROV วิธีทำกิจกรรมรับสกินฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Ultimate ง่ายง่ายได้ถาวรด้วย ที่สำคัญฮะกิจกรรมนี้มีจำนวนจำกัดรีบดูคลิปนี้ด่วนจะอธิบายอย่างละเอียด ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลยจวดๆ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
ที่จริงขอเกริ่นไว้ก่อนนะ สกิน Ultimate ใน RoV เนี่ยมีหลายตัวมากๆเลย ซึ่ง GM เนี่ยที่จะเอามาแจกเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยนะฮะว่าเป็นตัวไหนที่ตัวเองชื่นชอบ แต่วิธีทำกิจกรรมเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่ทุกคนต้องทำนะ เพื่อให้ได้และกิจกรรมแนวนี้เนี่ยคนทำเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยโดยฉะนั้นพี่ปักเลยอยากจะทำคลิปให้ทุกคนร่วมเล่นกัน และคนที่จะทำกิจกรรมนี้ได้จะต้องมี TikTok ด้วยนะฮะทุกคนอย่าลืมสมัคร TikTok กันนะครับ อย่างแรกนะฮะการประกาศของ GM RoV เนี่ยได้ทำการประกาศไว้ในตัว TikTok นั่นเองของ GM นะฮะชื่อ TikTok ของ Garena ก็คือ Garena ROV Thailand ซึ่งมีติ๊กถูกด้วยนะฮะและ Garena เนี่ยไม่มีเว้นวรรคแต่อย่างใดนะ เริ่มต้นที่ตัวพิมพ์เล็กตามรูปภาพเลยสามารถกดติดตามกันได้ด้วยนะครับ การประกาศนี้เนี่ยก่อนรับสกินใหม่นะฮะอัพแพนด้าซูก้า
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอีกอื่นๆมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No one เรื่องเติมเกม
ก็คือสกินนี้นั่นเองฮิปฮอปที่ collab กับ Your Boy ที เจ นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอย่าอย่าพูดแต่ว่ารับสกินใหม่ซูก้าเลยนะฮะ เอาง่ายๆเลยว่าตัวฮีโร่ซูก้าพี่ปังยังไม่ได้มีเลย ไม่ได้ซื้อเล่นเลยนะไม่เคยเล่นด้วยซ้ำนะฮะ แต่อยากให้รู้กันนะฮะว่าถ้าใครอยากได้สกินใหม่ซูก้าตัวนี้เนี่ย เป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์รับกันได้พร้อมกันวันที่ สามสิบ เดือนนี้นะฮะกรกฎาคมถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม แต่อย่างแรกเนี่ยอย่าลืมไปดูคลิปเก่าของพี่ปักก่อนนะฮะ มันต้องไปลงทะเบียนก่อนนะ ถ้าไม่ลงทะเบียนคือไม่ได้นะฮะ ตามการประกาศนะฮะย้อนรอยหน่อยก็คือในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเนี่ยรับสกินฟรีสกินใหม่ซูก้ามีเอฟเฟกต์สกิลพร้อมกัน แต่กิจกรรมใหม่นี้คือกิจกรรมชิงสกิน Ultimate สิบ รางวัลกัน ง่ายๆเลยเพียงแค่หนึ่งเราอัดไฮไลท์ rov ช็อตย่ำกระหม่อมสวยๆคือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องเล่นตัวซูก้านั่นเองย้ำนะฮะว่าต้องเล่นตัวแพนด้าหรือตัวซูก้าในเกม rov อาจจะใช้ตัว effect skin ไหนก็ได้ที่ในการเล่นนั่นเองนะฮะแต่สิ่งที่ต้องเล่นคือเล่นซูก้าพร้อมกับใช้แผ่นเสียงว่าย่ำกระหม่อมของตัว TikToker ท่านหนึ่งนะที่ดังมากใน rov ที่เล่นซูก้าและแบบย่ำกระหม่อมอะไรประมาณนี้แหละถ้าจะไม่ผิดนะฮะซึ่งสามารถไปดูกันได้นะฮะใน TikToker นะฮะพี่ปักจำไม่ได้ว่าเป็นใครนั่นเองนะครับซึ่งต้องใช้ฮีโร่ใดก็ได้ด้วยนะอืมเห็นปะใช้ฮีโร่ใดก็ได้แต่ที่พี่ปักบังคับว่าต้องเล่นตัวตัวซูก้าเนี่ยมันมีคำว่าช็อตย่ำกระหม่อมไงตัวอื่นย่ำกระหม่อมมันมีตัวไหนที่กระโดดทับได้อีกอะเทรนไม่มันไม่รู้สึกแบบย่ำกระหม่อมอะโดยฉะนั้นถ้าอยากได้ตัว skin นี้จริงๆอะพี่ปักบังคับนะว่าเล่นซูก้าแล้วก็ช็อตย่ำกระหม่อมก็คือย่ำฮีโร่ตัวอื่นแล้วตายทีเดียวอะไรประมาณนั้นมันน่าจะเท่กว่านะฮะพร้อมกับต้องใช้แผ่นเสียงนี้ด้วยนะฮะซึ่งแผ่นเสียงนี้ต้องเป็นแผ่นเสียงที่ GM ใช้อยู่เดี๋ยวพี่ปักจะโชว์ในคลิปนะฮะว่าเป็นแผ่นเสียงไหนซึ่งเราสามารถเข้าไปก๊อปแผ่นเสียงได้จาก garena rov Thailand ของ GM นั่นเองนะครับอย่าลืมนะเราจะต้องใส่แฮชแท็กในคลิปที่เราลงด้วยซึ่งคลิปที่จะลงเนี่ยก็แนะนำว่าลงใน TikTok นะฮะเกมจะค้นหาง่ายคลิปนี้ต้องติดแฮชแท็กตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเขียนให้เหมือนกันนะฮะก็คือ rov ช็อตนี้พี่ขอย่ำกับ สามสิบกค skin ใหม่ Your Boy ที เจ โอเคไหมและที่สำคัญนะอย่าลืมใส่ Open ไอ ดี ของตัวเองในแคปชั่นนะฮะหลายคนเนี่ยคงยังงงกันอีกว่าเออพี่ปักครับ Open ไอ ดี หายังไงที่จริงสอนไปหลายคลิปแล้วขอย้ำอีกทีนะเข้ามาที่โปรไฟล์ตัวเองด้านซ้ายบนหลังจากเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะว่ามันมีฟันเฟืองของตัวเองตรงนี้นะฮะกดไปเลยนะฮะคำว่า Open ไอ ดี คือ Open ไอ ดี จริงๆไม่ใช่ Full ไอ ดี นะเอา Open ไอ ดี กดไปซึ่งมันจะขึ้นแค่ตัวเลขและกัดคดเกลือถุยคัดลอกไปเลยนะทุกคนแค่นั้นเองแต่ถ้ามันเป็น Full ไอ ดี อ่ะมันจะมีตัวอักษรด้วยนะทุกคนมันใช้ไม่ได้นะเจมไม่สามารถแจกผ่าน Full ไอ ดี ได้แจกได้แค่ Open ไอ ดี โดยฉะนั้นเอา Open ไอ ดี ไปวางในแคปชั่นเหมือนกับเราลงคลิปใน Facebook ไอเนี่ยมันเป็นลงคลิปใน TikTok ไงง่ายๆแค่นั้นเองระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วนะฮะสิ้นสุดวันที่สองสิงหาหรือว่าวันพุธสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะประกาศผู้ชนะผ่านลิงก์ใต้โปรไฟล์ซึ่งเจมได้ทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับส่งของรางวัลภายในวันที่สิบห้าสิงหาคมก็คือกลางเดือนนั่นเองนะฮะอย่าลืมทำให้ถูกต้องตามกติกานะฮะใส่แฮชแท็กอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะให้เหมือนที่เจมเขาบังคับไว้นะฮะและเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะฮะว่าเจมเขาบรรยายไว้ยังไงไปดูกันเลยครับ
อัดไฮไลท์ย่ำกระหม่อม โดยใช้ฮีโร่ตัวใดก็ได้ กดใช้แผ่นเสียงนี้ พร้อมใส่ Open ไอ ดี และแฮชแท็กตามนี้เลย ROV ช็อตนี้พี่ขอย่ำ ชิง skin Ultimate กว่า สิบ รางวัลรายละเอียดเพิ่มเติมในแคปชั่น ไปทำ ไปลุย go
ซึ่งสกินฟรีที่แจกจะเป็นสกิน Ultimate เท่านั้น และสกิน Ultimate เนี่ยแจกแค่ สิบ รางวัลเท่านั้น กิจกรรมเนี่ยอ่านได้นะฮะ และคนที่ทำกิจกรรมเนี่ยผิดค่อนข้างเยอะนะ ส่วนที่ผิดส่วนใหญ่ก็คือใช้แฮชแท็กไม่ถูกต้อง แฮชแท็กที่ผิดเนี่ย จี เอ็ม มันจะค้นหายากนะทุกคน โอเคไหม โดยฉะนั้นใส่แฮชแท็กให้ถูก กิจกรรมทำให้ถูกต้อง ใส่ที่สำคัญที่สุดคือแผ่นเสียงนะ แผ่นเสียงคือต้องใช้แผ่นเสียงเหมือนกับคลิปที่พี่ปักให้ดูเมื่อกี้เป็นคลิปของ จี เอ็ม นะ ถ้าคนละแผ่นเสียงคือ จี เอ็ม ไม่แจกนะทุกคน เพราะว่าเขาบังคับมาแล้วนะฮะว่าในกฎคือใช้แผ่นเสียงเดียวกันเท่านั้น ที่จริงเนี่ยกิจกรรมในการแจกเนี่ยพี่ปักต้องบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแจกเยอะจริงๆ ซึ่งคลิปก็ไม่ได้ทำไปเยอะด้วยนะ แต่แจกเยอะเนี่ยเยอะมากๆ โดยฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่น RoV ช่วงต้องดีใจนะช่วงนี้เนี่ยไม่รู้ จี เอ็ม โชคดีหรือยังไงนะเห็นแจกเยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะ สี่ วันสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับตัว Valor Pass สามารถซื้อล่วงหน้าเออสี่วันสุดท้ายก่อนเริ่มซีซั่นใหม่นะฮะซื้อคัมภีร์ล่วงหน้ากันได้ด้วยนะครับเนี่ยตามนี้เลยนี่คือสกินใหม่ของไฮยาเตะนั่นเองนะทุกคนมีเอฟเฟกต์สกิลนะฮะห้าร้อยสี่สิบเก้าคูปองบวกไปเลย สามสิบ เลเวลนะฮะสามารถซื้อกันได้นะครับและที่สำคัญในกิจกรรมอื่นๆก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับพวกล็อกอินก็คือหน้าต่างพวกนี้นะไอเนี่ยที่จริงพี่ปังไม่ค่อยอยากจะเล่นนะบอกตรงๆว่าไม่ค่อยอยากเล่นกิจกรรมที่มันแจกโค้ดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างเหนื่อยฮะเพราะว่าต้องไปนั่ง add เพื่อนแล้วก็มานั่งแจกโค้ดให้เพื่อนมันเสียเวลาถ้าอยากแจกก็แจกดีๆไปเลยเจมส์อย่างเช่นล็อกอินหรืออย่างเช่นเล่นเกม RoV ขายได้ตามนี้ตามนี้อ่าเขาเรียกยังไงภารกิจอาจจะยากหน่อยแต่ไม่ต้องไปดิ้นรนแบบไป add ชื่อเพื่อนอะไรแบบนั้นมันรู้สึกแบบเหนื่อยอะบางทีเราเล่นเกมเกม RoV เราเป็น feel แบบบางคนเคยเป็นไหมเหมือนพี่มาปักก็คืออยากจะเล่นคนเดียวเราไม่ได้อยากเล่นกับคนอื่นในฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบ <laughs> เกลียดไป add เพื่อนอะเออบอกตรงๆแค่นั้นนะทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายกันใช่ไหมเออไม่มีอะไรยากนะทุกคนอ่ากิจกรรมก็มีเยอะแยะมากมายอย่าลืมนะฮะเกม RoV หลังจากที่เราเติมไปเนี่ยบางกิจกรรมเนี่ยมันได้รับสกินฟรีด้วยนะอย่าลืมเข้ามาอ่านหน้าต่างกิจกรรมเพราะมันไม่ได้เติมปุ๊บและกิจกรรมบอกว่าได้ฟรีปุ๊บมันจะเด้งเข้าอัตโนมัติไม่ใช่นะทุกคนมันจะต้องมารับเองหลายๆกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนี้พี่ปักไม่ได้แน่นอนอะไอตัวสกินใหม่สกินคีร่าฟรีเนี่ยไม่น่าได้นะเพราะว่าล็อกอินไม่ทันนั่นเองนะครับใครที่ล็อกอินทันอย่าลืมนะฮะเอาหูฟังสองอันเนี่ยมาแลกทุกคนมีคำถามแน่นอนเลยว่าพี่ปักครับหูฟังทำไมมีสองอันผมมีอันเดียวอ่ะนี่อย่าลืมนะทุกคนการล็อกอินเนี่ยอันแรกคืออันนี้นะฮะนี่นี่อันนี้คืออันแรกล็อกอินครบห้าวันอ่ะอีกอันก็คือล็อกอินครบสิบวันก็มีสองอันและอย่าเผลอเอาไปแลกอย่างอื่นจนตัวหูฟังมันหมดนะมันหาไม่ได้นะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยไม่มีกิจกรรมไหนที่มันจะแจกเพิ่มเติมเลยนะฮะถ้าที่พี่ปักดูนะไม่มีกิจกรรมไหนเพิ่มเติมในการแจกและคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะและเติมปองต้นเดือนพวกนี้กิจกรรมเยอะนะฮะกิจกรรมเติมปองอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอย่าลืมนะฮะกิจกรรมเติมปองในสิ้นสุดวันที่สามเดือนแปดนะสำหรับผมพี่หมาปักเนี่ยสุ่มได้ก็คือตามถ้าเติมครบหนึ่งร้อยปองเนี่ย มันก็จะได้ไปเลยนะหกสิบปองฟรีๆไม่ใช่ดิ <laughs> พูดยังไงดีวะจำเป็นต้องเติมอีกสี่สิบคูปองอ่ะเราจะได้หนึ่งร้อยคูปองไปก็คือ Gm ให้ฟรีๆหกสิบคูปองนึกภาพออกใช่ไหมเออเข้าใจง่ายๆไม่มีอะไรเยอะนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละอย่าลืมกดไลค์โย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 ซ่อมแม่ละ <laughs> คลิปไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยรักทุกคนนะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยนะใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนเดี๋ยวจะมาทำต่อไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า